นะครับอันนี้เป็นโจทย์เสริมสามนะครับสำหรับเรื่อง ความต่อเนื่องตัวนี้เป็นโจทย์ที่ไม่ได้ถามว่าพิจารณาความต่อเนื่องนะครับ นี้บอกว่าแบบนี้นะครับดูโจทย์นะ จงหาค่า k เห็นไหม แปลกกว่าเดิมนะครับจงหาค่า k ที่ทำให้ f มันต่อเนื่องที่จุด x เท่ากับสาม โดยที่สิ่งที่กำหนดมาคือนะครับ fx อ่ะ เท่ากับ x บวกสี่นะครับ ส่วนด้วย k เผื่อใครอ่านลายมือไม่ชัดนะครับก็ฟังเอาตัวนี้ใช้เมื่อ x เท่ากับสาม ถัดไปมันเท่ากับ x กำลังสองลบ ยี่สิบ x หารด้วย สอง x ใช้เมื่อ x มันไม่ใช่สาม หาค่า k นะครับที่ทำให้ ฟังก์ชันตัวนี้ <coughs> มันต่อเนื่อง ที่จุด x เท่ากับสาม โอเคนะครับอ่าเนื่องจากว่า กระบวนการหานะครับ เราก็ต้องย้อนกลับไปเรื่องของความต่อเนื่องครับเนื่องจาก เนื่องจาก f ต่อเนื่อง ที่จุด x เท่ากับสาม ที่จุด x เท่ากับสามนะครับก็จะได้ว่าอะไร ก็จะได้ ค่าลิมิตต้องเท่ากับค่าฟังก์ชันใช่ไหม ก็จะได้ f สาม อ่ะ ต้องเท่ากับค่าลิมิต ลิมิตของ fx x ใกล้สามถูกไหมก็ก็มันต่อเนื่องไงอ่าทางด้านซ้ายครับ f สามคืออะไรครับ f สาม ถ้ามันเป็นสามเนี่ยให้ใช้ตัวนี้ โอเคไหมก็ได้สามบวกสี่ส่วน k โอเคอันนี้ก็คือสามบวกสี่ ส่วน k โอเคไหมนี่คือฝั่งซ้ายส่วนฝั่งขวาครับ ฝั่งขวาลิมิตของ x ใกล้สาม ใกล้สามคือไม่เท่ากับสามก็ต้องใช้ฟังก์ชันตัวนี้ x กำลังสอง x กำลังสองลบยี่สิบ x ส่วนด้วย สอง x โอเคไหมโจทย์ลิมิตคือการแทนค่าลงไป อ่ะดูนะครับอันนี้ก็จะออกมาเท่ากับแทนค่าแล้วไม่น่าจะเป็นศูนย์นะครับตัวนี้แทนลงไปได้เท่าไหร่ครับ อันนี้ก็เหมือนเดิมแล้วนี่ผมก็เขียนสามบวกสี่มันคือเจ็ด มันคือเจ็ด เจ็ดส่วนด้วย k นะครับตัวนี้ก็เป็นแทนสามลงไปนะครับก็ได้สามกำลังสองได้เก้าลบ หกสิบถูกไหมเก้าลบหกสิบส่วนด้วย ส่วนด้วยหก โอเคนะครับก็ทำทีละด้านครับมันก็ได้เท่ากับ อ่าอันนี้ก็ เจ็ด เค เหมือนเดิมเจ็ดส่วน k เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็เหลือลบ ห้าสิบเอ็ดส่วนหกโอ้โหสบายครับจับย้ายข้างไปมาครับ k มานี่นะครับเจ็ดขึ้นไปคูณกับเอ้ยหกไปคูณกับเจ็ดคูณกันนะครับตัวนี้ หารด้วยลบห้าสิบเอ็ด ปรากฏว่า k คือ k ก็จะเท่ากับเท่าไหร่ครับผมเขียนนี้ดีกว่าเพราะฉะนั้นนะครับ เพราะฉะนั้น ผมก็จะได้ค่า k ตัวนี้ว่าเท่ากับเท่าไหร่เจ็ด หกก็ สี่สิบสองหารด้วยลบห้าสิบเอ็ด ก็ลบขึ้นมาเขียนข้างบนเลย แค่ก็ลักษณะแบบนี้ โอเคนะอันนี้ก็เป็นเป็นโจทย์ปัญหาในความต่อเนื่องอีกลักษณะหนึ่งซึ่งถามว่าเราใช้อะไรในการแก้ปัญหาก็มันต่อเนื่องที่ x เท่ากับสามไงค่าฟังก์ชันมันต้องหาได้ ถูกไหมค่าฟังก์ชันต้องหาได้ แล้วก็ค่าลิมิตต้องหาได้ หาได้เสร็จแล้วมันต้องเท่ากันเนี่ยผมก็ค่อยๆทำมาทีละข้างทีละข้าง นี่คือค่าของ เอฟ สาม คือตัวนี้ ถูกไหมอันนี้ก็คือค่าของลิมิตคือตัวนี้ทำมาเรื่อยๆก็อย่างที่บอกว่าสุดท้ายแล้วมันต้องเท่ากันนะครับเนี่ย ก็เลยเหลือแค่สมการสองตัวแค่นี้ ก็จับย้ายข้างไปมาก็จบแล้วโอเคนะครับโดยทั่วไปเราอาจจะเจอโจทย์ประเภทนี้นะครับ มันต่อเนื่องมันต่อเนื่องนะบอกว่ามันต่อเนื่องเลยให้ไปหาค่า หาค่าตัวแปร โอเคนะ